สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับ วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการเรียนให้ประสบความสำเร็จกับสถาบันการศึกษาทางไกลของเรานะครับผม หนึ่ง นักศึกษาควรทำแบบฝึกหัดให้ครบทั้ง สิบห้า หน่วยนะครับ สอง นักศึกษาควรที่จะทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนด้วย สุดท้ายครับ นักศึกษาควรที่จะสอบให้ตรงเวลานะครับผม ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับการเรียนทางไกลกับสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักศึกษาคะเราก็มาถึงเทปที่สองแล้วนะคะ ในเทปที่หนึ่งนั้นเราได้พูดถึงเรื่องของหลักการและวิธีการช่วยฟื้นคืนชีพ คงจะจำกันได้นะคะ เป็น ในประเด็นสำคัญสำคัญเนี่ย คงจะอยู่ในใจกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาถึง ให้ดูคลิปนะคะ แสดงวิธีการ ซี พี อาร์ เลยค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์มยุรีแก้วจันทร์ วันนี้จะมาสาธิต ซี พี อาร์ ให้ผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นนอกโรงพยาบาลนะคะ จะสาธิต ให้ดูทั้งสามช่วงวัย คือในวัยผู้ใหญ่ อันวัยผู้ใหญ่นี้เรานับตั้งแต่เก้าขวบ ขึ้นไปนะคะ เพราะถือว่าหน้าอกเนี้ยจะมีความหนาเท่ากับผู้ใหญ่แล้วนะคะ และก็ ช่วยในเด็กอายุหนึ่งขวบถึงแปดขวบนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือช่วยในเด็กทารกตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนถึงหนึ่งขวบค่ะ คำว่าภาวะหัวใจหยุดเต้นนั้นก็ทราบไปแล้วใช่ไหมคะว่าคือทั้งหัวใจและการหายใจหยุดเต้นแต่สมองยังไม่ตายนะคะ เพราะฉะนั้นจึงช่วยฟื้นคืนชีพได้นะคะ ถ้าทำได้ภายในสี่นาที ก็จะช่วยให้สมองไม่ตายค่ะ นะคะ การสาธิต ซี พี อาร์ ในวันนี้นั้นเราจะสาธิต การกดหน้าอกอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป่าปาก เพราะว่าวอชิงตันดีซี American Heart Association นะคะเขาได้รวบรวมผลงานวิจัยของ วอชิงตันซิตี้นะคะ แล้วก็สวีเดน แล้วก็ลอนดอนนะคะ ทั้งหมดเนี่ยร่วม สามพัน กว่ารายนะคะ พบว่าการกดหน้าอกอย่างเดียวในการ ซี พี อาร์ นั้นไม่ต้องช่วยเป่าปาก ไม่ต้องช่วยหายใจนะคะ ก็จะสำเร็จช่วยให้มีฟื้นขึ้นได้มากกว่าที่จะช่วยเป่าปาก เปอร์เซ็นต์กว่าๆทีเดียวนะคะ อันนี้แล้วก็ทางญี่ปุ่นและจีนนั้นได้ทำมาก่อนแล้วด้วย แต่ American Heart Association และสมาคมแพทย์หัวใจแห่งประเทศไทย ก็ได้ทำตามแบบนี้เหมือนกันนะคะ เมื่อปีตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า มาจนปัจจุบันเลยค่ะนะคะ เป็นการดีที่จะที่ว่าผู้ช่วยเหลือนั้น จะต้องไม่ต้องเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะคะ จากปากของผู้ป่วย ซึ่งอาจจะติดเชื้อได้ ทั้ง เชื้อที่เกิดที่ติดต่อโดยทางเลือด ถ้าหากว่าในปากของคนไข้เป็นแผลจริงไหมคะ ถ้าปากของคนไข้เป็นแผลหรือมีเลือดออก หรือว่าปากของผู้ช่วยเหลือเป็นแผล ถ้าเราเป่าปากมันก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อในที่ติดทางเลือดนะคะ แล้วก็ ในทางหายใจเช่นวัณโรค เราก็ปลอดภัยได้ นะคะ อันนี้เป็นการดีมากนะคะ แต่อาจจะมีสงสัยใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ แล้วสมองเอ่อเมื่อไม่ได้ออกซิเจนเนี้ยจะช่วยได้เหรอนะคะ อันนี้ทราบไว้อย่างนึงว่าการช่วยนี้เป็นการช่วยนอกโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็เราทำด้วยเราตัดสินใจทำให้เร็วที่สุดภายในสี่นาทีเนื้อสมองยังไม่ตายค่ะนะคะ เนื้อสมองยังตาย ในระหว่างที่เรากดนั้น เลือดที่ไปเลี้ยง ร่างทุกส่วนของร่างกายรวมทั้งสมอง จะมีออกซิเจนประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังอยู่ได้ ถ้าเรารีบนำส่งโรงพยาบาลโดย หนึ่งหกหกเก้า นะคะ ก็จะทำให้ ได้รับการช่วยเหลือในระหว่างทางโดยการให้ออกซิเจนไปในระหว่างทางนะคะ หรืออาจจะมี เอ อี ดี นะคะ เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัตินะคะ ช่วยเหลือด้วยนะคะ ในระหว่างทางนั้น เมื่อไปถึงโรงพยาบาล แพทย์พยาบาลก็จะทำการช่วยเหลือ ที่จะช่วยในเรื่องของ สมองให้สมองเนี่ยได้รับออกซิเจนได้เพียงพอต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะได้ดูการสาธิตโดยอาจารย์วิไลวรรณเพ็งพาณิชย์นะคะ จะสาธิตให้เห็นทั้งการช่วยเหลือทั้งสามวัยนะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เชิญได้ค่ะ
คุณ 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 ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ มีคนหมดสติ ช่วยโทรหนึ่งหกหกเก้าให้หน่อยค่ะ
เมื่อประเมินสภาพแวดล้อมปลอดภัยแล้ว ผู้ช่วยเหลือก็เข้ามาข้างคนไข้ นั่งข้างคนไข้เพื่อประเมิน ระดับสติและการหายใจอีกครั้งหนึ่ง ประมาณ สองถึงสาม วินาที ไม่หายใจก็จะเริ่มทำการ ซี พี อาร์ นะคะ โดย การ ซี พี อาร์ ครั้งนี้จะใช้ กดด้วยมืออย่างเดียว ใช้ส้นมือนะคะ ใช้ส้นมือกดตรงตำแหน่งกระดูกอกนะคะ กระดูกอกแนวและหัวนมค่ะ แล้วก็วางส้นมือข้างหนึ่ง ลงไปแล้วอีกข้างหนึ่งก็ประสานกัน แล้วกดให้ลึกประมาณ ห้า เซนติเมตรถึง หก เซนติเมตร อัตราประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีนะคะ ต้องทำให้เร็ว เมื่อครบประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ ครั้งแล้ว ถึงกลับมาประเมิน การตอบสนองของคนไข้โดยการเรียกอีกครั้งหนึ่งและดูการหายใจ ถ้ามีการหายใจรู้สึกตัวดีแล้วก็หยุดช่วยเหลือนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็จะต้องทำต่อ ต่อเนื่องกันไปจนกว่ารถพยาบาลฉุกเฉินจะมาถึง ต่อมาจะเป็นการสาธิตการ ซี พี อาร์ ในเด็ก ตั้งแต่อายุ หนึ่งถึงแปด ขวบนะคะ ซึ่งขั้นตอนทุกอย่างจะเหมือนกับช่วยผู้ใหญ่อายุตั้งแต่ เก้า ปีขึ้นไปอย่างที่สาธิตมาแล้ว แต่สำหรับ ของเด็ก หนึ่งถึงแปด ขวบนั้นจะต่างกันตรงที่ใช้ส้นมือข้างเดียวเท่านั้นค่ะ วาง ค่ะ ส้นมือข้างเดียวเท่านั้นวาง แล้วอีกมืออีกข้างจะวางที่หน้าผากเพื่อเปิดทางเดินหายใจ การกดนี่จะกดให้ลึกประมาณหนึ่งในสาม ของทรวงอก อัตราเท่ากับผู้ใหญ่ค่ะ ร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที และต่อมาก็จะเป็นการสาธิตการ ซี พี อาร์ ในทารกอายุ หนึ่ง เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ ขั้นตอนก็เช่นเดียวกันกับช่วยเด็ก หนึ่งถึงแปด ขวบ หรือช่วยในผู้ใหญ่ เพียงแต่การวางตำแหน่งที่กดนั้น วางนิ้วมือสองนิ้วเท่านั้นกดค่ะ ในตำแหน่งเดียวกันค่ะ ให้ลึกประมาณหนึ่งในสามของทรวงอก และอัตราจะประมาณ ร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีเช่นเดียวกันค่ะ สังเกตนะคะว่าอีกมือหนึ่งจะเปิดจะกดหน้าผากไว้ให้ทางเดินหายใจเปิด เล็กน้อย หลังจากดูคลิป สาธิตการ ซี พี อาร์ แล้วนะคะ ก็จะเห็นแล้วนะใช่ไหมคะ อย่างที่เคยพูดถึงหลักการและวิธีการเทคนิค ต่างๆที่สำคัญสำคัญน่ะคงจะเห็นแล้วนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ เอ่อ เราก็เมื่อช่วยได้ครบ สอง นาทีหรือ สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ ครั้งแล้วนะคะ ก็จะมาถึงเราก็จะมาประเมินผล ก่อนนะคะ ว่าคนไข้ฟื้นหรือเปล่านะคะ แล้วก็ประเมินโดยที่ เอ่อ เรียกนะคะอีกทีหนึ่งแล้วดูการหายใจนะดูหน้าท้องและหน้าอกนะคะว่ามีการเคลื่อนไหวขยับไหมนะคะ ถ้าหากว่าเราเรียกแล้วยังไม่ตอบสนอง ยังไม่ลืมตา ยังไม่มีการร้องอือร้องอาอะไรเลยนะคะแล้วก็หน้าท้องก็ไม่ขยับนะคะ หน้าอกก็ไม่ขยับคือยังไม่หายใจนะคะ เราก็ต้องกดหน้าอกต่อนะคะแล้วก็ต้องกดหน้าอกต่อให้ได้ครบ สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ ครั้งอีกทีหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้ามีคนเปลี่ยนก็เปลี่ยนในช่วงนี้นะคะ แล้วเราก็ทำสลับกันทุกสองนาทีเนี่ยฮะ แล้วก็ประเมินใหม่ สองนาทีแล้วประเมินใหม่ นะคะ ตอนนี้ถามว่า เอ๊ะ แล้วจะช่วยมานานเท่าไหร่ล่ะ ก็เราก็ช่วยจนกว่าที่ รถ พยาบาลฉุกเฉินที่เราตาม หนึ่งหกหกเก้า นะคะ มาถึงนะคะ ซึ่งอันนั้นเขาจะมีเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติมาช่วยด้วยนะคะ ก็จะประเมินดูว่าจำเป็นต้องใช้เครื่องไหม เพราะว่า เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัตินี้มันจะ ทำในกรณีที่หัวใจเต้นระริกรัวแต่ถ้าหัวใจหยุดนิ่งเลยนะคะไม่มีคลื่นไฟฟ้าหัวใจเลยนั่นก็ไม่ทำนะคะอันนี้ก็จะใช้กดหน้าอกอย่างเดียวต่อไปนะคะ แล้วก็ ถ้าหากว่าเขายังมาไม่ถึงนะคะเราก็ต้องช่วยต่อไปนะคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าช่วยเกินหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยยังไม่สำเร็จนะคะก็ถือว่าไม่ฟื้นก็จะยุตินะคะยุติการช่วยเหลือแต่ถ้าหากว่าเราประเมินแล้วผู้ป่วยรู้สึกตัวจะลืมตาขยับแขนขาและหายใจได้สม่ำเสมอนะได้ลึกพอนะคะ ต้องไม่น้อยกว่าสิบครั้งต่อนาทีนะคะถ้าหายใจแค่เงือกเฮือกเนี่ยถือว่ายังไม่ยังไม่หายใจนะคะถือว่าหายใจนั้นไม่สำเร็จนะคะเราก็กดหน้าอกได้นะคะ เราก็เลิกกดหน้าอกถ้าหากว่าเขาหายใจได้อย่างนี้เราก็เลิกกดหน้าอกได้และแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเลยนะคะ เพื่อรักษาภาวะผิดผิดปกติต่างๆซึ่งนั่นที่ที่ที่สำคัญก็คือเรื่องของภาวะเกลือแร่ในร่างกายนะคะจะไม่สมดุลแล้วก็สมองก็ยังขาดออกซิเจนอยู่นะคะ อันนี้เราก็ต้องก็จะมีโรงพยาบาลจะได้ช่วยเหลือต่อไปนะคะ นี่การดูแลนะคะหลังจากรักคนไข้ฟื้นแล้วนะคะ ในที่เกิดเหตุเราก็ประเมินระดับสตินะคะว่าเขาอยู่ในระดับไหนอย่างที่เคยพูดมาในตอนต้นใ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 น หน่วยที่หนึ่งแล้วนะคะเรื่อง เอ วี พี ยู เนี่ยนะคะก็คงจะทบทวนกันได้นะคะคือถ้าหากว่า A ก็คือพูดคุยเรื่องดี alert ถ้าหากว่าเขาตอบสนอง เป็นคำพูดออกมาจะเป็นสับสนหรือว่าจะรู้เรื่องดีก็ถือว่าเป็นระดับ V นะคะ แต่ถ้าหากเขาไม่ตอบสนองเป็นคำพูดเลยกับคำพูดคำสั่งของเราเลยไม่ตอบสนองเลยเราเพียงแต่เมื่อทำให้เจ็บนะโดยกดที่ปลายเล็บอ่าที่กดกดที่โคนเล็บนะคะกดที่โคนเล็บแรงๆนะคะไม่มีปัดปัดป้องเลยไม่มีหนีเลยนะคะอันนี้คือถือว่า เป็นตัว U ไม่รู้สึกตัวเลยแต่ถ้าเขาเปลี่ยนเขาหนีได้ปัดป้องได้ก็ถือว่าเป็นตัว P อันนี้เราก็จะ บันทึกเอาไว้เหมือนกันนะคะว่าระดับสติหลังจากฟื้นคือระดับสติอยู่ที่ตัวไหน A B P หรือ U นะคะ และตอนนี้ถ้าคนไข้รู้เรื่องดีเราก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้ แจ้งให้ทราบถึงการช่วยเหลือเราก็เกิดอะไรขึ้นเราช่วยยังไงนะคะ แล้วก็เราก็นำส่งโรงพยาบาล ตอนนี้การ การให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ประจำรถฉุกเฉินนี่ก็สำคัญนะว่า เราเกิดเหตุการณ์ที่พบมาเท่าไหร่แล้วและระยะเวลาที่ช่วยเหลือนานเท่าไหร่แล้วนั้นช่วยอย่างไรนะคะ ซึ่งอันนี้เขาไม่ได้ฟังเราอย่างเดียวเขาก็ช่วยเหลือคนไข้ไปเขาก็ฟังเราไปนะคะ ตอนนี้ก็ที่สำคัญอีกการหนึ่งคือการป้องกันนะคะหลังหลังจากฟื้นคืนชีพมาแล้วนะคะ การที่สมองขาดออกซิเจนก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องป้องกันไว้นะก็คือ รถฉุกเฉินก็จะมีออกซิเจนนะเขาจะให้ออกซิเจนทางหน้ากากหายใจ แล้วก็การวางถุงน้ำแข็งนะหรือ cold pack นะคะที่ศีรษะและลำตัวของคนไข้นะเพื่อที่จะให้อุณหภูมิกายเย็นนะลดการใช้ออกซิเจนในร่างกายและของสมองนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญถ้ามีนะคะ ถ้าไม่มีคือไปถึงโรงพยาบาลเร็วเขาก็จะช่วยในเรื่องนี้นะคะ ในเรื่องของเอ่อการช่วย ให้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 รอดชีวิตเนี่ยค่ะ จะช่วยได้นะคะทั้งที่ทั้งบุคคลทั่วไปนะคะโดยโดยโดยวิธี hands only ซี พี อาร์ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ สามารถจะทำได้ไม่ยากนะคะแต่ให้ระวังในเรื่องของเทคนิค นะคะตั้งแต่การนั่งนั่งคนนั่งชิดตัวคนไข้นะคะของสองข้างนี้แยกกันให้พร้อมที่จะ มั่นคงในการที่จะ โน้มตัวลงไปนะคะแล้วก็ วางมือให้ถูกตำแหน่งนะคะตรงกลางกระดูกอกนะคะแนวหัวนมนะคะ แล้วก็ จังหวะต้องสม่ำเสมออัตราต้องไม่น้อยกว่าร้อยครั้งต่อนาทีและไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีนะคะความลึก นะคะ ต้องไม่น้อยกว่าห้าเซนติเมตรหรือหนึ่งในสามของความหนาของทรวงอกนะคะแล้วก็ไม่ให้เกินหกเซนติเมตรเพราะถ้าหากลึกมากไปแรงไปก็อาจจะทำให้ หัวใจช้ำหรือตับแตกอะไรเงี้ยได้หรือซี่โครงหักได้นะคะอันนี้เพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนที่กล่าวมาแล้วในเทปที่หนึ่งนั้นต้องไปทบทวนนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าต้องตัดสินใจให้เร็วที่สุดนะคะพอประเมินได้ว่าหมดสติหยุดหายใจนั่นคือหัวใจหยุดเต้นแล้วต้องลงมือให้เร็วที่สุดถือว่าเป็นนาทีทองเพราะถ้าเราเรา ช้ากว่าสี่นาทีนะคะสมองเขาอาจจะตายได้นะคะถึงแม้จะช่วยมาขึ้นมาได้ก็อาจจะ เป็นคนที่สมองทำงานได้ไม่เต็มที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะหรือว่า ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลยอย่างนี้เป็นต้นและที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องประเมินสิ่งแวดล้อมให้ปลอดภัยก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าไปถึงตัวผู้ป่วยไม่ไม่เช่นนั้นเราอาจจะเกิดอันตรายจาก เสียสถานการณ์แวดสถานการณ์แวดล้อมที่ไม่ปลอดภัยเช่นไฟไฟฟ้ารั่วหรืออย่างนี้เป็นต้นนะคะ โอเคนั่นนี่ก็คือเรื่องของ คำสำคัญที่ต้องจำอีกที่ต้องจำก็คือ กระแทกหน้าอกหรือกดหน้าอกนะให้เร็ว และแรงนะคะอันนี้คือเร็วและแรงนะนอกเหนือจากตำแหน่งถูกต้องนะคะนอกเหนือจากการวาง มือให้ถูกต้องนะคะ อันนี้ค่ะและที่สำคัญอีกอย่างก็คือถ้าฝึกนะคะ กรุณาอย่าฝึกกับคน นะคะฝึกกับ หมอน หรือถ้ามีหุ่นก็ฝึกกับหุ่นนะคะอันนี้ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะจะนำไปใช้ได้ในชีวิต ซึ่งเราเราคาดคิดไม่ได้หรอกค่ะว่า เราจะพบเหตุการณ์นี้เมื่อไหร่กับใครที่ไหนเมื่อไหร่นะคะอันนี้ค่ะ ก็ขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียน สถาบันการศึกษาทางไกล มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี พร้อมที่จะทำให้คุณเรียน และทำงานไปด้วย ได้ทั้งงานและความรู้ ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียน ไม่กระทบงานประจำ เรียนได้ทุกสถานที่ เรียนได้ทุกเวลา เข้าดูเทปการสอน ฟังการบรรยาย ทำแบบฝึกหัด รับผลคะแนน เพียงเท่านี้ คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จ ให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณ สถาบันการศึกษาทางไกล มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ หก แปด ศูนย์ ศูนย์ ถึง ห้า